ทุกซองเข้มกลมกล่อมลงตัว เลือกได้ทั้งแบบซอง
อ่าวันนี้นะครับก็ สวัสดีครับ อ่า เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ นะครับ ปอนปิดเพลงหน่อยดิแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตปิดเพลงแป๊บหนึ่งอ่า วันนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับเจ้าเวฟร้อยสิบไอของช่างทีนนะฮะ ปอนไหนไปเอารถปอนมา เร็ว เวฟร้อยมานี่มา น่า เอาเวฟร้อยมาทางนี้ เอออันนี้ก็ตื่นสาย อ่าตื่นสายซะจริงๆแล้วรถไอ้คันนั้นปอนเอามาทำอะไรรถแม่
กุญแจมันหายเอามาถอดตรงนี้ให้
เอามาถอดตัวนั้นใช่ไหมล้วงเอาเลยใช่ไหม เออ อ่ะวันนี้นะครับมาดูเจ้าเวฟร้อยสิบไอของช่างทีนะครับวันนี้ <coughs> วันนี้จะเป็นการคืนสภาพ ชั่วคราวนะครับ ก็มีการถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ เปลี่ยนเบาะใหม่นะฮะ ไม่ใช่เบาะใหม่นะครับใส่เบาะตัวเก่าที่ติดมาจากโรงงาน นี่ ตัวนี้นะครับอืม แล้วก็ถอดเบาะแต่งนี่ออก แล้วก็มีรอยขาดแล้วด้วยว่าจะเอาไปหุ้มใหม่ ก็ต้องรอเดือนหน้าก่อนนะครับ นี่ตะกร้าก็ นี่ ชำรุดเสียหายแล้วนะฮะ แต่ก็จะเปลี่ยนยางใหม่
อันนี้เอาเอาเป็นอีกลายหนึ่งได้ไหม
ลายอ๋อ
แบบเนี้ย
เอาเป็นลายนี้เลยนี่
แปด ด้านหลังใส่แปดสิบไม่ได้เลย
แปดสิบใหญ่ดิ
ไม่ใหญ่หรอก
แปดสิบเอาเอาหน้าเอาหน้าเป็นเจ็ดสิบหลังแปดสิบนี่
ใช่
หน้า เอาตัวใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่อันนี้ มันก็เล็กเด็กเอาไป
ฮะ อันนี้ อันนี้สองสองห้าอันนี้สองห้าศูนย์ไม่พอบอก
อ๋อ
จะเอาให้ไอเอา อันใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋ออ่ะได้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 ไปไปเปลี่ยนมา อ่ะไปเปลี่ยนมาข้างในเลย ไหนตัวไหน อ่าตัวนี้เลยใส่ ของแท้เลยนะครับฟูจิยาม่า ลายเวฟเจ็ดสิบเก้าสิบสิบเจ็ดตัวนี้ล้อหน้าแปดสิบเก้าสิบสิบเจ็ดล้อหลังอ่าเป็นลายเวฟเลยอ่ะใส่ไป อ่าแล้วก็ อ่ะไหน ขายโชคตัวนั้นใช่ไหม อ่าฮะ ปอนปอนจะขายโชค วาย เอส เอส ตัวนั้นให้พี่ทีนนะครับ นี่ เนื่องจากว่าโชคพี่ทีนฝั่งนี้ ไปบ้านเก่าแล้วนะฮะ อ่าปอนปอนก็จะขายโชคตัวนี้ นี่ เป็นตัว วาย เอส เอส จี ซ่า นะครับ กระปุกหยาบนะฮะตัวนี้ความยาวสามร้อยสี่สิบ
โอ้สภาพ
ตัวนี้ความยาว
โลแดง
วาย เอส เอส จี ซ่า ความยาวสามร้อยยี่สิบของปอนปอนยาวกว่านะครับสามสี่ศูนย์นี่สามสองศูนย์
คาดมือเลย
อ่ะ โอเค กบมา อย่างนี้เอาเก็บไว้ ยังไม่หมด ส่วนยางในนะครับข้างหน้าก็เป็นสองห้าศูนย์ สิบเจ็ด ด้านหลังก็จะเป็นสองเจ็ดห้านะครับ อ่ะ ตะกร้า ขากงขาเกียร์ อ่ะก็ เปลี่ยนใหม่หมดนะฮะเอาแบบเดิมๆทุกอย่างนะครับ ตะกร้านะฮะ
ทำกินก่อนค่อยไปเอาก็ได้
เอาตกลง ตกลงทำไมได้ใส่โชคเดิมล่ะช่างทีน ไหนว่าจะซื้อโชคต่อปอนปอนนะ ฮะปอนปอน ฮะ
เจ็ดหมดราคา
แกกดราคา <laughs> เลยไม่ขายเลยก็ได้เนาะแหม นี่ กดราคาเขามากเกินไปนะปอนปอนไม่ขายเลยนะทีนี้
เดี๋ยวให้ค่าน้ำมันกลับบ้าน
ทีนี้เลยมาได้โชค โชคเดิมติดรถ อ่า ไม่ได้โชคทรงเดิมนะทีนี้ เจอเจ้าปอนปอนนะครับไม่ขายให้นะครับช่างทีนกดราคามากเกินไปนะครับ อ่า อดเลยทีนี้ <laughs> อ่า
เอาแล้วยายหมวยไปนั่นไก่เมฆใช่ไหม ไปไก่เมฆใช่ไหม ที่จะไปแกขี่ไปเติมน้ำมันใช่ไหม ที่ว่าแกไปเรือ
นี่ วาย เอส เอส เจ้าปอนปอน สภาพก็โอเคนะครับ
ไม่มันให้ไปแล้วแต่ว่ามันไม่มีอะไรไปไปถึงก็โดนด่า
เฮ้ยปอน ช่างทีนกดราคาเกินไปใช่ไหม นี่เสียปอนไม่ขายนะฮะกดราคาเกินไปไม่ขายนะครับมีอะไรหรือเปล่า อ่า อ่ะ
ไอ้มันติดคออ่ะ
โชคเดิมเลยทีนี้
มันไหลลงไปแล้ว
ปอนถอดปั๊มลมให้หน่อย อ่าตอนนี้นะครับรถช่างทีนก็ กลายมาเป็นรถเดิมๆแล้วนะครับหลังจากที่เปลี่ยนตะกร้าหน้านะฮะ ขาเกียร์ มือเบรกหน้า โชคหลังจานดิสเบรกหน้า อ่าแล้วก็เบาะ แล้วก็ยางนอกยางในทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะ อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดรายการ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดรายการนะครับนี่ต่อไปก็จะเป็น
ที่ให้เล่นเลย
รถเดิมๆเลยนะครับทีนี้
ที่ให้เล่นเลยเด็กน้อยเล่น
นี่
หนูเล่นเล่นไหมเล่นเลย
มือเบรกนะฮะเดิมไปละ
ปั๊มจะขึ้น
ตะกร้า อ่าใส่ตัวหนาขึ้น จานดิสเบรกนะครับ ยางนอกข้างหน้าก็ เลือกเอาตัวใหญ่เลยนะครับเจ็ดสิบ เก้าสิบ สิบเจ็ด ข้างหลังก็จะใช้เป็นแปดสิบเลยนะฮะแปดสิบ เก้าสิบ สิบเจ็ดเหมือนรถออกศูนย์ โชคเนี่ย จีบเจ้าปอนปอนแล้วนะครับเจ้าปอนปอนไม่ขายให้กดราคากันเยอะเกินไป ให้ปอน
กดไปเท่าไหร่พี่
ให้ปอน โอ้โชคราคาตั้ง สองพันสองร้อยแปดสิบ กดมาเหลือ หนึ่งพันสองร้อย หายไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลยใช่ไหมปอน ช่างทีนนี่โอ้ ปอนไม่ขายนะฮะ อันนี้เรียบร้อยยัง ขาตั้งไม่เอียงไปใช่ไหมนี่ ขาตั้งเดิมเดี๋ยวเนาะ เฮ้ยขาตั้งเอียงไปหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูขาตั้งเดิมให้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ไม่อันนี้ก็เท่าเดิมดิ
เดิมไหมลูก
อันนี้เท่าเดิมนะ
ใช่
ใช่ไหม
ขาตั้งเนี่ยขาตั้งเท่าเดิมมันเป็นขาตั้งยาว
ก็ที่เราไปซื้อกันไง
อืม ขาตั้งยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ขาเกียร์เปลี่ยนแล้ว อันนี้ช่างทีนผ้าเบรกหน้าเปลี่ยนให้ด้วยใช่ไหมนี่
เปลี่ยนแล้ว
โอ้แอบเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าด้วยนะนี่จ่ายตังค์มาด้วยนะ
ขายขายคันนี้ขาย
โอ้
สองแสนห้า สองแสนห้ามีตังมาเอาเลย
อ่ะทีนี้
ยกไปเลย
บอลไปเอาไอ้ซันไลท์ให้หน่อยเดี๋ยวน้าล้างเองไปซันไลท์หลังบ้านไป ไปซันไลท์เด้อ เดี๋ยวจะล้างเองลูก พวกช่างแก๊กเขาไปไหนหมด เฮ้ยไปไหนวะ
อะไรจำไม่ได้
เออ
เฮ้ยมึงบ้านไหนวะ บ้านไหนวะ
เอาไว้ตรงนั้นแหละ อ่าตอนนี้นะครับรถช่างทีนก็ กลับมาสู่สภาพเดิมแล้วนะครับ ก็มีแค่อย่างเดียวนะฮะคือวงล้อสีทองนอกนั้นก็เป็นเดิมหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตะกร้ามือเบรกยางนอกยางในหน้าหลัง เบาะนะครับตอนนี้เป็นสภาพเดิมแล้วนะฮะ ก็ จะเน้นนะครับเอาไปใช้งานหนึ่งเดือนนะฮะ ใช้งานนะครับที่ต่างจังหวัดนะฮะหนึ่งเดือน อ่า หนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็จะกลับมา แต่งเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะฮะ อ่าโช้คก็เป็นโช้คใหม่ เลยนะครับ เป็นโช้คเดิมนะฮะโช้คเดิมตัวใหม่ อ่า ก็ หนึ่งเดือนนะครับจะกลับมาแต่งเหมือนเดิมนะฮะช่างทีนว่า นี่เอาไป ขี่ใช้งานนะครับ ฮะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ